สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคย อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วแหละนะ ใครที่เติมเกมต่างๆไปแล้วนะ ทั้ง Free Fire ไปแล้วนะ วันนี้จะมาสอนยกเลิกนะครับ ใครที่ เติมกิจกรรมรายสัปดาห์นะทุกคนที่เป็นเพชรรายสัปดาห์แบบผมนะครับ นี้แบบนี้นะ แล้วสัปดาห์ถัดไปหมดอายุนะ พอดีว่าอยู่เฉยๆมันก็ตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ทั้งที่เราไม่ได้สมัครไปนะครับ ก็คือเราสมัครรอบแรกไปแล้ว รอบสองเราไม่ได้สมัครแต่เราโดนเหมือนเดิม เราโดนเหมือนเดิมนะ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆสอนวิธีแก้นั่นแหละนะครับ ใครที่ย้อนไปดูสำหรับคลิปสอนเติมเพชรคุ้มๆ Free Fire นะ ก็มายกเลิกก่อนนะครับ ก่อนที่สัปดาห์ถัดไปของเพื่อนๆนะ จะโดนหักอีกรอบก็คือ สามสิบห้า บาท อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆนี่กดไปที่ Play Store ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่จะทำการยกเลิกนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับ Play Store ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิธีการนะครับนี่กดคลิกมาที่ โปรไฟล์ของเราได้เลย ขวามือบนสุดนะครับ ขวามือบนสุดกดคลิกเข้าไปได้เลย ต่อมานะครับเพื่อนๆนะครับจะมีนะครับคำว่าชำระเงินและการสมัครใช้บริการนะครับ นี่ตรงนี้กดคลิกเข้าไปได้เลยนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นการสมัครใช้บริการนะครับ นี่สำหรับตรงนี้นะนี่นี่นี่จะอยู่ตรงนี้นะคิดว่านะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากดไปก่อนนะครับ มันมีจริงไหมทุกคน มีไหมอ่ะมีอยู่มีอยู่กำลังใช้งานอยู่นะ อ่านี่ตรงนี้นะครับสำหรับวิธีการนะครับ สังเกตดูนะ หลังจากที่เรากดเข้ามาที่ตรงนี้เรียบร้อยสมัครการใช้บริการนะครับ กดคลิกเข้ามาหนึ่งครั้ง ต่อมานะครับ กดคำว่าใช้งานอยู่นะครับอ่ะตรง ตรงวงกลมตรงนี้นี่แหละ ตรงไหนก็ได้นะทุกคนตรงไหนก็ได้นะทุกคนถ้าใครไม่กดนะครับ สังเกตดูอ่านข้อความดีๆนะ ชำระเงินถัดไป สามสิบห้า บาทในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหานะครับ โอ้โห ถ้าเราไม่กดยกเลิกนี่ก็คือเยี่ยวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาเราก็โดนอีกแล้วนะ อ่ะ เรากดคลิกเข้าไปได้เลย กดตรงที่ตัวเกมนั่นแหละนะ นี่นี่นี่กดปุ่มตัวเกมตรงนี้นะ อ่ะ กดคลิกเข้าไปได้เลยนะ หลังจากนั้นนะครับ จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ เห็นปุ่มด้านล่างไหมอ่ะ ปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับ กดคลิกยกเลิกการสมัครใช้บริการได้เลยนะ จะมีอีกหนึ่งคำถามก็คือ พี่ถ้าเรากดไปแล้วล่ะ สมัคร รายสัปดาห์ครั้งก่อนมันจะยกเลิกให้เราไหม มันจะไม่ยกเลิกนะ จะยกเลิกให้แค่สัปดาห์ถัดไปก็คือ คล้ายๆว่าเราจะไม่สมัครเน็ตอัตโนมัตินั่นแหละนะครับ เราจะไม่สมัครตัวนี้อัตโนมัตินะ เราจะทำการยกเลิกการสมัครใช้บริการนะครับ กดคลิกยกเลิกได้เลยนะ ถ้าใครไม่กดยกเลิกเนี่ยก็คือสัปดาห์ถัดไปนะครับ เราจะโดนอีกนะ ไม่ต้องการตอบ อ่า กดคลิกยกเลิกนะครับ นี่กดคลิกยกเลิกได้เลยนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับเราได้ทำการกดยกเลิกไปเป็นที่เรียบร้อยนี่แสดงว่าวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาของเราเนี่ยจะไม่โดนนะใครที่จะทำการ ทำตามคลิปนี้นะครับหรือใครที่มาดูสำหรับตัวเกมที่เป็นการสมัคร รับเพชร Free Fire ครบๆด้วยทุกคนลองไปดูได้นะทุกคนต้องทำตามคลิปนี้เท่านั้นหมดแล้วนะทุกคนจาก Play Next แล้วก็แล้วก็การยกเลิกสำหรับ Free Fire จาก Play Store นะครับมีประมาณนี้ละกันใครที่จะทำตามคลิปนี้ได้เพื่อนๆจะไม่โดนเพิ่มอีกแล้วนะครับจะไม่โดนเพิ่มอีกแล้วเพื่อนๆก็สมัครคุ้มๆไปเลยแค่ห้าบาทได้ตั้งสองร้อยเพชรโคตรคุ้มมาทุกคนเออนะเจอกันคลิปหน้าใครที่ชอบคลิปดูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ